ใส่ชุดแต่งหน้าเหล็กของ TWI นะครับ จะพิเศษตรงที่เวลาที่เราเปิดประตูเนี่ยจะมีไฟ LED ให้เราเห็นแบบนี้นะครับผมใส่เป็น roll bar ของ Outlander แล้วก็มีตัวใส่ของด้านบนนะครับ ตัวนี้เป็นชุดเสริมกันขึ้นไปนะครับ เปลี่ยนใหม่เป็น LED แล้วนะครับ ก็จะหล่อแบบนี้เลย สวัสดีครับ ผมลุงนัทครับ วันนี้ผมจะพาพี่ไปชม รถกระบะ4ประตูยกสูง แต่งโคตรหล่อตามมาชมกันเลยครับ คันนี้นะครับคือ Next Gen Ranger รุ่น XLS นะครับ เป็นรุ่นที่นิยมขายมากเลยในตอนนี้ ราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่ 919,000 บาท ออปชั่นเต็มมากๆ แล้วก็เป็นรถราคาประหยัดที่คุ้มค่าครับ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดของแต่งกันนะครับ ว่าคันนี้ผมแต่งอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับ คันนี้ใส่ชุดแต่งหน้าเหล็กของ TWI นะครับ บอกเลยว่าโหดมากๆเลย เป็นชิ้นงานสีดำด้านทั้งหมดนะครับ ดูแบบของเขาได้เลยนะครับ จะไม่เหมือนใครนะครับ จะมีตัวโค้งครอบไฟหน้ามาเลยนะครับผม นะครับ แล้วก็ในส่วนกระจังหน้าตรงนี้นะครับ เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะครับ เป็นกระจังหน้าแลนดอนนะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกตัวหนังสือเป็น FORD สีแดงนะครับ เพื่อให้ตัดกับตัว ฝากระโปรงด้านบนนะครับผม ส่วนด้านบนนะครับ ใส่เป็นสกู๊ปแบบใหญ่นะครับ ก็คือเต็มทั้งฝากระโปรงเลย อันนี้ลูกค้าเลือกโลโก้เป็นรูปแรดนะครับ แล้วก็ทำสีแดงตัดกับสีดำนะครับผม แล้วก็มีอะคริลิกด้านหน้านะครับ เป็นคำว่า Ranger สีแดงแบบนี้นะครับ เพื่อให้ดูฝากระโปรงเนี่ยดูมีมิติดูหล่อมากขึ้นนั่นเอง มาครับ เดี๋ยวเรามาชม ในส่วนของด้านข้างกันบ้าง เราใส่กระจังหน้าเหล็กด้านหน้าไปแล้วนะครับ เราจะให้ตัวซุ้มล้อเนี่ยเข้ากับตัวด้านหน้านะครับ เราก็ต้องเสริมคิ้วล้อนะครับ ตัวนี้ใส่เป็นคิ้วล้อ 6 นิ้วแบบมีหมุดนะครับผม บอกเลยว่าทำให้ดูกว้างดูบึกบึนมากขึ้นนะครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับ จะเป็นส่วนในของล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กรุ่น XLS นะครับ จะเป็นขอบ 16 นะครับผม แต่ว่าอันนี้เราได้ทำการเปลี่ยนนะครับ คันนี้ใส่เป็นล้อแม็กขอบ 20 นะครับรัดด้วยยางดีเซนตินะครับผม คันนี้ยก 2 นิ้วนะครับผม บอกเลยว่าลายหล่อหล่อมากๆเลย เป็นสีแดงดำนะครับ โอเคครับ ถัดมาด้านข้างนะครับ คันนี้ ติดสติกเกอร์ด้วยนะครับ เป็นรูปกระทิงนะครับ บอกเลยว่าดีไซน์สติกเกอร์คันนี้หล่อเท่มากๆ แล้วก็ส่วนราวบันไดด้านล่างนี้ครับ ก็เปลี่ยนเป็นของ TWI เหมือนกันครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับเขาจะพิเศษตรงที่เวลาที่เราเปิดประตูเนี่ยจะมีไฟ LED ให้เราเห็นแบบนี้นะครับผม ตัวนี้ก็ช่วยเวลาตอนที่เราขึ้นรถตอนกลางคืนนะครับ เราก็จะเห็นบันไดชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ใส่เป็นราวหลังคานะครับ สีดำด้าน ตัวนี้เราติดเป็นความสวยงามเท่านั้นนะครับโหนเล่นไม่ได้นะครับ มาชมด้านหลังกันบ้างนะครับ คันนี้ด้านหลังใส่เป็น roll bar ของ Outlander แล้วก็มีตัวใส่ของด้านบนนะครับ ตัวนี้เป็นชุดเสริมกันขึ้นไปนะครับ บอกเลยว่าใส่ของได้จริงแข็งแรงทนทานมากเลยนะครับ มาครับมาชมที่ด้านหลังกันต่อนะครับ ไฟท้ายนะครับ รุ่น XLS จะไม่ใช่ไฟ Full LED แบบนี้นะครับ อันนี้ได้ทำการเปลี่ยนใหม่เป็น LED แล้วนะครับ ก็จะหล่อแบบนี้เลย สวยงามนะครับผม แล้วก็ส่วนกระบะท้ายเนี่ย จะใส่เป็นครอบฝาท้ายนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่มมิติให้ฝาท้ายขึ้นมานะครับ แล้วก็ สกรีนตัวฟอนต์ FORD เป็นสีแดงนะครับ พร้อมเพิ่มปั๊มนูนอะคริลิกแบบนี้คำว่า Ranger สีแดงเหมือนกัน เพื่อให้ตัวเข้ากับตัวสติกเกอร์ แล้วก็พวก สีต่างๆนะครับ เพราะว่าคันนี้ลูกค้าเน้นเป็นโทนดำแดงนะครับ ส่วนกันชนท้ายเนี่ยก็เป็นของ Outlander เหมือนกันนะครับผม ก็จะมี บอลลากเรือสีแดงแบบนี้มาให้นะครับ แล้วก็มีไฟถอย LED มาให้ด้วย บอกเลยว่าสวยงามแข็งแรงมากๆนะครับผม เรียกว่าเท่เลยทีเดียว สำหรับใครนะครับที่อยากแต่งรถเท่ๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถ ทักหรือโทรเข้ามาสอบถามเรื่องของแต่งหรือโปรโมชั่นกับลูกนัดได้นะครับ ลูกนัดจะมีโปรโมชั่นให้เลือกนะครับ สามารถออกรถหลักหมื่นก็ได้นะครับ ได้ชุดแต่งหล่อๆแบบนี้ไปเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ใครชอบรถคันนี้ก็ฝาก กดไลค์ด้วยนะครับ ผมกดแชร์ด้วย แล้วก็คลิปหน้านะครับ ผมจะเอารถหล่อๆมาให้ชมกันอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับ